ข่าวเด่นน่าติดตาม หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เตือนภาคใต้ สามถึงห้า พฤศจิกายน ฝนจะกลับมาตกเพิ่มขึ้น ภาคเหนืออีสานอุณหภูมิเริ่มลด ไทยอันดับ แปด ประเทศร่ำรวยมรดกทางวัฒนธรรมของโลก ผงาดที่ หนึ่ง อาเซียน กระทรวงวัฒนธรรมเลือกหมูเด้งฮิปโปแคระเป็นพรีเซนเตอร์วันลอยกระทง สี่ อดีตผู้ว่าการแบงก์ชาติลงชื่อค้านร่วมกับนักวิชาการ สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน หวั่นถูกแทรกแซงจากกลุ่มการเมือง The iCon Group ประกาศปิดสำนักงานชั่วคราวหลัง ดี เอส ไอ รับเป็นคดีพิเศษ ทนายตั้มมีหลักฐานเด็ดเพื่อยืนยันว่าเงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้าน เป็นการให้โดยเสน่หา ยืนยันครม.ให้สัญชาติเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ไทยมานาน หวังลดขั้นตอนรอกว่า สามสิบ ปี เลือกตั้งสหรัฐ สองพันยี่สิบสี่ ชาวอเมริกันใช้สิทธิ์ล่วงหน้าไปแล้ว หกสิบสอง ล้านคน สเปนช้ำ เหยื่อน้ำท่วมพุ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ศพ ตำรวจจับคนฉวยโอกาสขโมยของ สามสิบเก้า ราย กดติดตามได้ที่ Nakorn Chiang Raiนิวส์